เป็นวันที่จะมีการนัดเคลียร์ปมปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินกันระหว่างบริษัทบารอนเวิลด์เทรดกับชาวเลราไวย์ในจังหวัดภูเก็ตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัยรายงานสดจากศาลากลางจังหวัดครับ
ชาวเลยังคงปักหลักรอฟังผลการประชุมข้อพิพาทที่ดินชาวเลนะครับในขณะที่การประชุมยังคงดำเนินต่อไปเราจะย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงสายกันก่อนครับ นอกจากบริษัทบารอนเวอร์แล้วนะครับผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในเจ้าของโฉนดที่ดินที่กำลังเป็นที่พิพาทกับชาวเลเธอขอร้องความเป็นธรรมจากสื่อมวลชนให้นำเสนอข้อมูลทั้งสองด้านเพราะตนได้สิทธิถูกต้องเนื่องจากซื้อที่ดินผืนดังกล่าวมาจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับ ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินชาวเลโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเช่นพลเอกสุรินทร์พิกุลทองประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินและพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชาวเล พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษนางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและนายชาตรีมาสตูลผู้ได้รับมอบอำนาจจากบริษัทบารอนเวิลด์เทรดจำกัดเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยนายชาตรีเปิดเผยนะครับว่าทางบริษัทได้มีการนำเอกสารหลักฐานที่เป็นโฉนดที่ดินดังกล่าวมาชี้แจงในที่ประชุมซึ่งทางบริษัทก็มั่นใจว่าโฉนดที่ดินนี้ออกมาโดยถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับ นายชาตรีบอกถึงข้อเสนอทางออกของการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้นว่าบริษัทจะทำการตัดเนื้อที่ดินจำนวนสองงานหรือประมาณครึ่งไร่ให้เป็นที่สาธารณะสำหรับชาวเลได้ทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณใกล้รอยต่อระหว่างที่ตั้งชุมชนกับที่ดินของบริษัทพร้อมทั้งย้ายศาลโต๊ะบาลัยมาอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วย ด้านนายสะเทือนมุกดีประธานสภาวัฒนธรรมราวัยซึ่งเป็นหลานของปู่ทันมุกดีอดีตเจ้าของหาดราวัยได้เปิดเผยถึงความเป็นมาของการตั้งชุมชนชาวเลว่าชาวเลได้มาขออาศัยอยู่ในที่ดินของปู่ทันมุกดีซึ่งท่านก็อนุญาตในสมัยนั้นมีประมาณ สี่ถึงห้า ครอบครัวโดยให้ช่วยดูแลสวนมะพร้าวของปู่ แต่ข้อมูลที่ได้รับจากนายสะเทือนนะครับนางสมศรีดำรงเกษตรซึ่งเป็นชาวราวัยที่รอฟังผลการประชุมอยู่หน้าศาลากลางบอกว่าไม่จริงครับ
ไม่จริง เรา ข้อขอพูดไปเลยว่าไม่จริง ชาวบ้านอยู่มาก่อน อนามัยก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ชาวบ้านมาอยู่ก่อนนี่คือไม่สบายต้องไปหายาในป่า มาปลูกกระหม่อมมาพดตามท้องตามไรไม่มีหมอไม่มีอะไรทั้งสิ้น ที่ชาวเลอยู่ที่หาดราวัยอ่ะ ที่ตามไปเกาะแก่งต่างๆคือว่าไปทำมาหากิน สมัยก่อนเขายังไม่อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมในทะเลเขาก็ไปหาปิงหาอะไรมาย่าง ก็ไปขายมามามามีการแลกเปลี่ยนกับข้าวสารได้หุงได้กินเลี้ยง
อย่างไรก็ตามนะครับนายวีรชัยตันติวัฒนาวันลบซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่มีชาวเลอาศัยอยู่มากที่สุดมีข้อเสนอว่ารัฐบาลควรที่จะเข้ามาซื้อที่ดินเป็นที่ตั้งของชุมชนซึ่งตนมีอยู่ประมาณห้าไร่เพื่อที่จะได้ใช้เป็นพื้นที่ในการสืบสานวัฒนธรรมของชาวเลเนื่องจากปัจจุบันชุมชนอยู่กันอย่างแออัดมีปัญหาสุขภาวะสุขลักษณะความสะอาดซึ่งก็พร้อมที่จะขายให้ในราคาที่เหมาะสมเพราะปัจจุบันไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้พื้นที่ อยู่ได้แล้วนะครับและในขณะนี้นะครับชาวเลก็กำลังที่จะไปรอฟังผลการประชุมจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตซึ่งเพิ่งที่จะประชุมเสร็จกันเมื่อสักครู่นี้เองครับ ทุกคนยังคงมีความหวังนะครับว่าการแก้ไขปัญหานั้นจะสามารถยุติลงได้ด้วยดีแต่ปัญหาก็คือว่ามิติในด้านของข้อมูลประวัติศาสตร์นั้นยังเป็นข้อขัดแย้งอยู่นะครับ นอกจากชาวเลที่มารวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตแล้วกลุ่มนายทุน ที่ปรากฏชื่อในโฉนดที่ดินที่ชาวเลอาศัยอยู่นั้นก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องจับตาดูนะครับว่า ข้อสรุปจะเป็นอย่างไรทีมข่าวจะรายงานเข้าไปให้ทราบเป็นระยะครับ
ขอบคุณคุณธัญพิสิษฐ์ครับรายงานสดด้วยระบบ สามจี และ สี่จี จาก